ช็อกกันอีกแล้ว ตรี ชัยณรงค์ช็อกค้าง เด็กโอนเงินแสน เป็นทิปร้องเพลง ทั้งที่เคยเจอกันเป็นครั้งแรก เรียกได้ว่าเป็นต้นฉบับของเจ้าพ่อมาลัยปึกเงินล้านสำหรับตรี ชัยณรงค์ แกรมมี่โกลด์เจ้าของอัลบั้มหาแสงที่กำลังเป็นกระแสแรงในขณะนี้ ล่าสุดเจ้าตัวให้สัมภาษณ์กับอมรินทร์ทีวี ว่าตอนนั้นไม่รู้เลยว่าเจ้าของงานเป็นใคร รู้แค่ว่าเป็นงานแต่ง เราก็ทำหน้าที่ของเราร้องเพลง แล้วน้องก็กระซิบกับเราว่าพี่ตี หนูอยากให้รางวัล แล้วเขาก็เด็กกว่าเรา ทีแรกคิดว่าจะให้เป็นพันเป็นหมื่น แล้วก็ยื่นให้ดู อ้าว เป็นแสนช็อกเลย ปรากฏว่าเจ้าภาพสุดประทับใจ โอนเงินมาลัยออนไลน์ให้หน้าเวทีหลักแสนบาทเลยทีเดียว ซึ่งตีได้โพสต์ว่า ไม่รู้จะขอบคุณน้องยังไง ขอบคุณนะ ขอบคุณครับ เจ้าภาพคืนนี้ ผมโคตรเกรงใจ และอยากจะบอกว่าขอบคุณจากหัวใจนะครับ มาลัยออนไลน์ XXX XXX โอ้ยวาสนาบักจอย ซึ่งตนก็พูดถึงเหตุการณ์ตอนนั้นนะครับว่า ขอบคุณครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่พี่ตกใจมากพอสมควร แล้วก็เกือบจะไม่รับงานนี้แล้ว เพราะว่าคิวยาวมาก ก็ได้บอกกับผู้จัดการไปแล้ว ซึ่งน้องอายุน้อยกว่าเรามาก แต่ว่าประสบความสำเร็จ และน้องก็ขอเซลฟี่กับเรา แล้วก็เลยพูดว่า พี่คะ หนูอยากให้รางวัลพี่ตี ติดตามพี่ตั้งแต่สมัยประกวดแล้ว แต่หนูยังไม่มีโอกาสได้เจอ คิดว่าเขาจะให้ซองเรา ก็เลยตอบไปว่าได้ครับ ทีแรกก็นึกว่าประมาณ 4-5,000 มองไปนึกว่า 10,000 บาท พอเอาสลิปมาให้ดู ช็อกเลยตกใจ 100,000 บาท ก็เลยว่าหนูโอนผิดไหม น้องตอบว่าไม่ หนูตั้งใจเตรียมไว้ให้พี่ตีตั้งนานแล้ว โอ้โห ไม่รู้ว่าจะขอบคุณอย่างไร พี่คิดว่าเงิน 100,000 บาทมันเยอะมาก แต่ 100,000 บาทผู้ใดสิมาให้ทุกมือ ใช่ไหมล่ะ ก็เลยไปโพสต์ขอบคุณน้อง มันไม่รู้จะพูดยังไง ขอบคุณที่รักในตัวเรา ที่รักในพี่ที่เป็นบ้าๆบอๆแบบนี้ อยากขอบคุณเขาจากหัวใจ แต่ไม่กล้าพูดออกสื่อ ซึ่งก่อนหน้านี้มีคำพูดหนึ่งที่เคยพูดกับพี่ตีว่า การที่แม่ให้คือวันนั้นแม่ไม่ได้ลำบาก แต่แม่ให้เพราะว่าแม่รัก และแม่มาฟังเพลงที่ตีร้อง คือแม่ชอบ และแม่ก็ให้ แม่ให้ตีไปแล้ว ตีไม่ได้ไปใช้คนเดียว ซึ่งคำพูดเหล่านี้ก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราก็ทำแบบนั้นจริงๆ ซึ่งผมก็เปิดเผยมาโดยตลอด ว่าผมก็รู้อยู่ว่าผมต้องดูแลคนที่อยู่ข้างหลัง คนที่ติดตามจะรู้ดีว่าผมต้องดูแลใครบ้าง